จ้าเอ๋
แม่หน่อยสวัสดีจ้า
เหมือนกันสวัสดีครับอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งสวัสดีครับน้องอุ๋งอิ๋งครับ
ป้าวันสวัสดีค่ะ
พี่พี่น้องอุ๋งอิ๋งครับพี่เอาพี่ น้องอุ๋งอิ๋งครับพี่สวัสดีน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
<laughs> น้องน้องอีกตัวเล็กๆน่ารัก
โอ้ยคนนั้นมันผู้น้อยแต่เข้ามา
จ้า
ไม่น้อย เขาว่าไม่น้อยผู้น้อยแท้เข้ามา ไม่น้อย ไม่น้อยต้องฮุบฮุบเนี่ยเออ
หุบหุบโตก่อน
ฮุบฮุบโตเลยครับ
หุบโตให้มันหน่อยแล้วถ้าปล่อยแล้วอย่ามาง้อแล้วกัน
นั่นแน่แสดงว่ากินกูต้าจากกังนำครับ มื่อนี้พี่น้องรับโชว์ไม้นะครับ ต้อนรับไอ้ขมอดแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดเด้อกลุ่มปิดครับที่นี่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับวันที่สอง สาม สี่นะครับ วันที่สองสามสี่นะครับ
แม่หน่อยสวัสดีจ้า
มื้อนี้เต้นอยู่หม่องนี้
เละตุ้มเป๊ะ
มื้อนี้สถานที่แคบ เต้นอยู่ตรงนี้ <laughs>
เด็กน้อยมาถึงแล้ว
น้องแกะ
แม่หนูไม่เห็นแม่เลย
ฉันก็ไม่เห็นเธอ ฉันจมหาเธออยู่เธอไปไหนมา
หนูแหลนน้ำหลานก็ไม่ทัน
ตอนไหน
มันหายไปใน
โอ้เมื่อกี้นะจีเอา
ลายอยู่ไหน
เออ
คุณบอก
เต้นอุ๋งอิ๋งอยู่คุณ เฮ็ดหน้าอยู่ที่วงนั้นลูก เร็ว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 
อย่าหาเต้น
บ่แม่นอุ๋งอิ๋งเต้นนี่เต้นนี่ลูกเนี่ยเต้นนี่ล่ะ
ลูกนี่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 หารถคันนี้
เต้นนี่ล่ะ
หาเต็มมาพ่อ
ลูกหาเต้นบ่เจอ
ตั้งแต่บีมาฮอดบียังหาว่าพ่อเลยบีย่างอ้อมตั้งว่าโดน แม่นว่าเต้นอุ๋งอิ๋งเต้นใดว่ามันบ่มีป้าย
เอาหนูวาน
เอาบีย่างออกไปพ่อพอดี
ครับ
แต่เวลาลาป้าน่ะ
โอ้ยบังพอหลอดพอหลอดพอหลอดพ่อผมจะบอกที่นี่พ่อฟัง
ต้มไก่เนี่ย ต้มไก่
พ่อ
เอาชื่อมาเองว่าพ่อไปกินต้มไก่
พ่อ พ่อครับผมว่าอย่าเพิ่งไปไหม
<laughs>
ไปจะได้พอซ้อมเพลงพอจะไปใส่เสียงมืออื่น
เบอ
เออ
ร์ศิลปินดังเด้เนี่ย คักหลายคักหลาย
จองจองคิวเด้อเด้อ อย่างเนาะ แม่
บาดมีฮอดแตงโมมีฮอดรสดี มีฮอดปลาร้า ของฝากแหม
เอา
มึงไปเฮ็ดหน้า
ป้างไว้ในร่างกับลูก เอาท้ายท้ายรถ
ผลไม้มีผลไม้แล้วก็
มีผลไม้ด้วย
เอาเอาธนดลถือเข้าไปในห้อง ถือเข้าไปในห้อง
โอ้ใจเย็นนะใจเย็น ห้าร้อยมา
ว้าวมาแล้ว
มา
ก็
เดี๋ยวบอสโจแล้วเจ้า
พ่อ พ่อตื่นสวย พ่อนึกว่าที่ยีหลาพาเราเฝ้าเลย
รับของหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ถือซอยลูกแน่
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปไป
ถ่ายรูปกัน
เอาไปไป
โอ้โอ้โอ้
เอาโทรศัพท์มาเลยจ้า
กาแฟแสบอยู่เลย
มันบอกมันเขียนว่าไม่มีน้ำตาล
อ๋อโอเคอยู่
บีเอามาจากโรงแรม
ขอบคุณค่ะ
บี บูต้าเขาดิ
กูตาอยู่ในรถเขากินแล้ว
งั้นเอาไว้ในรถ พี่หมอนถ้าซื้อแล้วเอาไว้ในรถไม่ขาวใช่ไหม
ไม่ขาวค่ะ
ซื้อแล้วเมียกินแทนค่ะ
เมียขาวค่ะ
ซื้อหน่อยสามซองสามห่อ
ป้าแต่แค่เพิ่งกินบูต้ามาพี่น้องเพิ่งไฟแลไปก็มองเลยบุญอ่ะ
เบอ ร์
เดี๋ยวนนบัวแลแต่แค่ในเจ้านากันแหละ
คอใหญ่
หัวใหญ่
คอใหญ่
สามห่อพันใช่ไหม
อะไรอ่ะ
มึงบ่ต้องกินดอก
อุ้ย
แหล่คือเก่า
อุ้ย
ถ้าเพิ่งเราซื้อไปแล้วก็เดี๋ยวไม่หนูกินเพราะว่าเราซื้อไปกองไว้
ปอมแปมเพิ่นสิให้เล่นเอ็มวีน้ำพ่อเนี่ย ขอยัง
เราจะให้หนูไปเป็นหิน
ไม่ได้เป็นหิน
หาหาสุดก่อน
ฮะ
หาสุดก่อนหินหาสุดใบใหม่สุด
เฮ้ยสุดไดโนเสาร์หนดิไปอยู่ในก้อนหินก้อนหินหลายๆเลย เปิดออกมาเป็นอุ้งอิงแม่กับพอนน พอนนกับกับเจ้าแลน
ไอพ่อเป็นเอียงก็ได้
บอ บออยู่พาสนาใดไม่มีไดโนเสาร์แหม
อ่า
เออ
นี่บอก
เดี๋ยวเป็นสารคดีครับ เดี๋ยวมิวสิกเพลงหรือสารคดี โอ้ยเมื่อยได้กู
ต้องลงแหละก็ไม่มีเลยเป็นตัวอย่าง
ไม่หน่อยเนี่ยลูก
มันจะมีบทกะลีอยู่
เออ เออ เป็นกะหรี่ก็ได้ว่าจะได้เข่านะ
กะเลียงซะ
เออ
เพิ่น
กะเลียงอย่าว่ากะลีเถอะ
เออกะเลียง
เออ
เป็นหยังก็ได้
เอาละ
หกนาทีหนึ่ง
ไปว่าคือไปเรียนอยู่เจ้าค่ะ
ค่อยๆเดินจับกล้องดี
หนูเดินไปกับแม่บีแม่บีหายไปในความมืด
เอา
โอ้ยเข้ามาเจ้าแหล่ได้เจบี
แม่เราไม่ได้มา ตรงนั้นตรงนั้นเป็นของบอสจ้าว่าเป็นหยังจ้าเดี๋ยวจัดการเองจ้าแม่ ไปหาของนางเอง
มื้อนี้มีหม่องมื้อนี้ใกล้ห้องน้ำเลยหม่องน้ำไม่หน่อยอ่ะ ห้องน้ำเยอะมาก <laughs> สไลเดอร์ สไลเดอร์
มามามา
ป้าเพิ่นก็มีแต่ผู้งามๆแต่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้า สวัสดีค่ะคุณหล่ะป้าเราเล้งเอาเต็พี่ซูเลยพี่อะ
โอ้ป๋ามด
แอดมินช่องแม่
เออแอดมิน นี่ครับฝากช่องป๋ามดลำเพลิน Official ด้วยครับเดี๋ยวกดติดตาม
มีแต่มีแต่คนสวยๆแม่พี่แก้ม
ฮะ พี่หลี
พี่อะเพิ่นมีแต่ผู้งามๆ
กองกันกองกันอยู่นี่แหละ กำลังเริ่มแต่งหน้ากันแล้วจ้า
หุ่นเบิ่งหุ่นเพิ่น
เออ
โอ้
เธอมาไม่ทันตอนฉันอันนั้นเด้อ เธอมาไม่เห็นตอนมาใหม่ๆ
ฉันอะไรนะ
เห็นตอนมาใหม่
เอาซื้อ
ฉันอะไรอันนั้นน่ะ
ตอนฉันมาแรกๆใช่ไหม
แล้วด้วยน่ะ ซื้อแล้วบ่
บ่จืนเขาสิมาตีเท่านี้
ชอบแปม ที่วางแต่จังสีเด้อ
อะไร
โตเบิ้งเก่าๆนี่ตอนที่มาใหม่เย่เก่าก็นี่อีก อีหลี
เจ้าภาพพาเราไปหาพายุ
อีหลีถามคนนั้นก็ได้บอมแปมว่าคือจังเก่าๆคือจังน้ำว่าอาบที่มาแรกๆคือน้ำว่าอาบก็ตัวนี้
คือมื้อนี้ก็บ่อาบ
อีหลี ถามคนนั้นได้คนนั้นเป็นพยานได้เลย
พยานพยาน
ตะกี้มีหมอนอีกแหล่ ตะกี้เราแหล่บ่ บ่สนใจน่ะ คนเฒ่าต้อง
เกิดก็ไม่แย่แก่ไม่แย่แก่มาพร้อมเล่า
มาวัดมาวัดช่วยด้วย มาวัดช่วยด้วย ได้กี่กี่มาวัดอีกแหล่แท็กซี่ว่าว่าแหล่สัก
เอาไปเอามาตูด เอาไปเอามาตูดลง
ตกลงตกลง เออกินแล้วแหละเนี่ย กินแล้วแหละลงแหละลง
ตอนนี้ปอมแปมท้ายไว้ อันนี้ซื้อไปห่อแรกแล้ว อันนี้ท้ายไว้ก่อน
อัจฉริยามากเลยเด้
อันนี้ซื้อห่อแรกบ่ได้กินจักซองเนี่ยเอาไว้ในรถอยู่ อ่า
ไปสองอาทิตย์กับว่าได้กินได้ซอง
แมน
ระวังเด้อผู้ใดนั่งอยู่
มัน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 สิตูดลงมาเลยแม่หน่อย
บอตอนแรกนั่งอยู่พี่นี่
มาแล้ว
เอายัง
เอาฝากพี่น้องครับ วันที่สองนี่ครับอย่าลืมครับเพลงบอโจฮักน้องได้สองเมานะครับฮักน้องได้สองเมา
เอาเอาโฆษณาโฆษณาขายบัตรขายบัตรเมื่อไหร่อีก
เอามาถือเนี่ยท่าน
โอ้ยว่าหนาเลย
ไปอย่าไป
ฝากพี่น้องนะครับ วันที่สองนี่ครับฮักน้องได้สองเมาครับเป็นผลงานเพลงครับ ของบอสโจที่เราอยากนำเสนอเพลงเก่าๆ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเพลงครูบาอาจารย์เรา
ค่ะ
ครับ เราอยากนำเสนอ เพลงแนวนั้นให้พี่น้องได้ฟังเนาะวันที่สองเราเข้ากลุ่มปิดครับ วันที่สองสามสี่นะครับ ฝากพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ
บัตรเท่าไหร่ไอ้โอ้
บัตรรายวัน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทครับ เรามาเมาสามมือกับ
ค่ะ
สามร้อยสามสิบสาม บาท
โอ้ซื้อสามมือคุ้มกว่าค่ะ
บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจสวัสดีพี่น้องทั้งไลฟ์สดน้ำครับ
เฮ้ยอันนี้เล่นตุลูดเด้อนี่เด้อเด้อ เล่นตุลูดเด้อเด้อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่นนท์ด้วยนะคะ ที่ขายบัตรให้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำการบ้านนะคะ
แม่แก้มลบทางยาง